สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีปืนค่าย TAURUS กระบอกนี้เอามาพูดคุยแล้วก็ยิงทดสอบกันนะครับจับถือปืนทุกๆครั้งต้องทำก็คือตรวจสอบความปลอดภัยนะครับนิ้วอยู่นอกกลไกบนแมกกาซีนดึงสไลด์ตรวจเช็คว่าในรังเพลิงเนี่ยไม่มีกระสุนดูให้ดีนะครับปืนปลอดภัยลดนกลงมีปุ่มลดนกนะครับปืนกระบอกนี้ นะก็คือตัว TH9 นะครับเรามาดูนะทางด้านซ้ายของตัวปืนนะครับจะเป็นแบบ two tone นะสวยงามมากๆนะครับทางด้านขวาก็จะระบุชื่อรุ่นนะครับ TH9 ความยาวลำกล้องเนี่ยอยู่ที่ 4.27 นิ้วนะครับใช้กระสุนเนี่ยขนาด 9 มิลลิเมตร ศูนย์ที่มานะครับเป็นศูนย์ 3 dot แต้มจุดสีขาวนะครับ3จุดเรียงนะศูนย์หลังก็เป็นโซโนแวคนะครับต่อสู้นะเป็นปืนชั้นต่อสู้นะครับระบบความปลอดภัยนะครับของปืนกระบอกนี้ก็คือจะมี manual safety ให้นะครับผลักขึ้นเข้า safe ผลักลงนะก็จะปลด safe นะครับมีทั้งสองฝั่งซ้ายและขวานะครับแล้วก็จุดที่ผมชอบเนี่ยก็คือเรื่องของปุ่มลดนกนะครับดีมากๆในเรื่องของความปลอดภัยแมกกาซีนนะครับที่ให้มากับตัวปืนเนี่ยสามารถจุได้นะครับเราดูนะจุได้ถึง 17 นัดนะครับ17 นัดเลยนะถือว่าเป็น9 มม.ที่ลูกดกมากๆนะครับ การจับถือก็ถือว่าเหมาะมือมากๆนะครับสำหรับมือที่ใหญ่ๆอย่างผมนะจับได้สบายนะครับทีนี้นะครับในเรื่องของการถอดประกอบไม่ยากนะเคลียร์ปืนให้ปลอดภัยนะครับผมก็จะลดนกลงก่อน นะจากนั้นก็ดึงสไลด์ถอยหลังนะครับที่1กดปุ่มล็อกสไลด์นะครับทั้งสองฝั่งแล้วก็เลื่อนไปข้างหน้าคล้ายๆกับปืนก๊อกเลยต่างกันว่ากระบอกนี้เป็นแบบนกสับนะครับนะด้านในโครงปืนนะครับอันนี้ค่อนข้างเบานะทำมาจากโพลิเมอร์นะครับในส่วนของสไลด์นะครับสปริงเนี่ยจะเป็นแบบ2ชั้นนะครับสปริง recoil 2ชั้นนะเห็นสีแดงๆเนี่ยไม่ใช่สนิมนะครับแต่ว่ามันคือสีของสปริงนะครับที่มาจากโรงงานที่แรกผมเข้าใจผิดคิดว่ามันคือสนิมลำกล้องอย่างที่บอกไปนะครับว่าความยาวเนี่ยอยู่ที่ 4.27 นิ้วนะครับถือว่าเป็นชั้นที่กึ่งๆ compact กับ full size นะครับอยู่กลางๆนะ ก็จะมีเรื่องของสมอล็อกเข็มนะครับเรื่องของความปลอดภัยนะของตัวเข็มใช้ชนวนนะครับการประกอบก็ย้อนขั้นตอนนะครับใส่ลำกล้องใส่ตัวสปริง recoil นะครับเข้าไปจากนั้นก็นำตัวสไลด์นะครับประกบกับตัวโครงปืนนะใส่ไปตามรางนะครับให้ตรงนะแล้วก็เลื่อน แกร็บนะครับแค่นี้นะง่ายมากนะครับเหมือนกับปืนก๊อกเลยคล้ายๆกันนะครับ มาดูที่น้ำหนักของตัวปืนนะครับว่าจะชั่งได้สักกี่กรัมนะครับปืนกระบอกนี้ ชั่งพร้อมกับแมกกาซีนเปล่าไม่บรรจุกระสุนนะครับเจ้าตัวนี้นะ เปล่าๆนะครับลองดู ชั่งครั้งที่1อ่านค่าได้อยู่ที่811นะครับจุด4นะ811.4นะครับครั้งที่1ลองชั่งครั้งที่2นะครับอ่านได้อยู่ที่ 811.4 เท่ากันนะครับเท่ากันนะพยายามวางหลายๆมุมนะครับลองดูนะ ก็จะได้นะครับ 811.4 นะก็ถือว่าน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ตีกลมๆเนี่ยประมาณ 800 กรัมนะครับถือว่าไม่หนักเลยนะฮะในเรื่องของระบบของไกปืนนะครับเป็นทั้ง double single นะครับอันนี้บรรจุลูกเข้ารังเพลิงแล้วก็ลดนกชิโคนะครับสามารถเหนี่ยวแบบ double ได้เลยนะดีมากๆนะครับเรามาดูที่เรื่องของน้ำหนักของปืนกระบอกนี้นะครับน้ำหนักไกปืนนะชั่ง2แบบนะครับแบบซิงเกิลแล้วก็ double ลองชั่งนะครับสัก3ครั้งดู แบบซิงเกิลนะครั้งที่1นะครับ3ปอนด์ 10.4 ออนซ์ครั้งที่1ต่อไปนะครับครั้งที่2ชั่งไกแบบซิงเกิลนะครับ3ปอนด์ 4.9 ออนซ์เป็นครั้งที่2นะครับต่อไปครั้งที่3จะอยู่ที่3ปอนด์ 8.3 ออนซ์นะครับ ข้อมูลนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ3ปอนด์นะครับ3ปอนด์ 7.9 ออนซ์ นะปืนกระบอกนี้นะครับน้ำหนักไกแบบซิงเกิลต่อไปนะครับแบบ double action นะลดนกชิโคนะครับลอง วัดน้ำหนักไกดูนะครับว่าจะได้อยู่ที่สักกี่ปอนด์ ครั้งที่1นะครับ9ปอนด์ 6.3 ออนซ์นะครับครั้งที่1ต่อไปครั้งที่2 9ปอนด์ 5.8 ออนซ์ครั้งที่3 9ปอนด์ 14.0 นะครับลองมาดูข้อมูลนะประมาณ9ปอนด์นะครับตีกลมๆเฉลี่ยเนี่ย9ปอนด์ 8.7 ออนซ์ นะก็ถือว่าน้ำหนักไกปืนเนี่ยไม่ได้หนักเลยนะครับสบายๆเดี๋ยวก็จะนำปืนกระบอกนี้นะครับไปทดสอบที่ระยะประมาณสัก10หลานะครับดูเรื่องของความแม่นยำกลุ่มกระสุนนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง
ต่อไปนะครับจะเป็นตัว Taurus TH9 นี่นะครับกระบอกนี้นะจริงๆเนี่ยที่มาที่ไปของการรีวิวปืนกระบอกนี้มาจากเพื่อนสมาชิกนะครับที่อยู่จังหวัดเชียงราย ท่านก็อยากจะ ส่งตัวปืนเนี่ยมาให้รีวิวนะเพราะท่านบอกว่าไม่มีนะครับไม่เห็นในเมืองไทยนะตัวนี้ก็เลยขอความอนุเคราะห์นะครับจากทางร้านปืนนะทางร้านปืนเนรมิตนะครับท่านก็นำตัวปืนมาให้นะเพื่อเป็นการรีวิวให้เห็นนะครับถึงเรื่องของกลไกเรื่องของกลุ่มกระสุนในการยิงนะครับระยะ10หลา มานะครับลองดูลีดเลาโน้ต135 เกนะครับยิงเป้าขวาก่อน พร้อมนะครับ ไปเป้าขวา ยิงจบนะครับปลดแม็กเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยค้างสไลด์ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปดูที่กลุ่มกระสุนนะครับชุดแรกกัน ผมเล็งกลางนะเล็งที่เดิมด้วยนะครับขึ้นมาข้างบนนะอันนี้คือ4นัดนะครับอยู่ที่เดียวกัน เนี่ย4นัดนะแล้วก็มีนัดหนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้กลุ่มดีมากๆนะครับอาจจะเป็นที่เรื่องของสายตาผมนะแต่กลุ่มดีมาก นะครับเดี๋ยวซับอีกชุดหนึ่งนะครับเป้านี้ ชุดที่2 TS9 อีก5นัดเมื่อสักครู่เนี่ย ขึ้นไปสูงนะครับเลนกลางคือไปเลข9เลข8เลยนะ ชุดนี้จะลองเผื่อนะครับที่ระหว่าง9กับ8นะที่6นาฬิกานะครับลองดูนะจะเข้ากลางไหม มาลองดู ชุดที่2นะครับ ไป เล็งเผื่อ ยิงจบ ปลดแม็กเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยค้างสไลด์ มาดูนะครับ ชุดนี้ก็เลยแตกกลุ่มออกมานะครับเพราะว่าจุดอ้างอิงผมจะอยู่ประมาณเนี้ย มันก็เลยจะบินนะไซส์ไปไซส์มานะครับแต่ถือว่าโอเคนะ กับปืนกระบอกนี้กับสไตล์ผมเนี่ยปรากฏว่าสูงเนี่ยมันจะสูงขึ้นมานิดนึงนะอันนี้คือชุดแรกชุดแรกนี่คือดีเลยจี้เท่าที่เดิมนะครับนะชุด2ก็ปรับแก้ลงมานะครับแต่ก็ยังถือว่าเป็นกลุ่มที่ดีอยู่นะกับตัว Taurus TH9 นะครับกระบอกนี้ นะครับ ครับผมก็ยิงจบลงไปนะครับกับตัว Taurus TH9 กระบอกนี้นะผมชอบตัวปืนมากครับพี่ยูนฮะสวยงามมากๆเลย นะครับดูมาดูสวยอะนะสีก็สวยนะครับ two-tone นะตัวนี้ในเรื่องของคะแนนตัวปืน
ครับ
ภาคประชาชนเนาะ อยู่ที่
คะแนนตัวนี้อยู่ที่64ครับ
64K นะครับเป็นภาคประชาชนนะครับ
ครับ
64K
ใช่
นอกจากตัวนี้นะครับก็จะมีอีก2ตัวนะที่น่าสนใจ
ครับผม
นะครับก็จะเป็นตัวนะปืนพระเอกนะครับตัว Taurus นะโมเดลก็คือ
PT 92
PT92 นะครับตัวนี้คะแนนตัวปืนอยู่ที่
ตัวนี้คะแนนตัวปืนเขาจะอยู่ที่
66 เนาะ
66K ครับ
66K นะครับตัวนี้ 66K นะครับภาคประชาชน แล้วก็จะเป็นตัว CZ นะซึ่งเดี๋ยวจะยิงทดสอบต่อนะครับเจ้าตัวนี้
ตัวนี้ราคาดี
P07 เป็นไงฮะ
ตัวนี้คะแนนจะอยู่ที่ 59 ครับผม 59K
59 59นะครับก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียว
ครับ
นะโครงโพลิเมอร์นะข้างบนก็เป็นสไลด์เหล็ก
ใช่ครับ
นะครับระบบ
ระบบเป็น
นกสับ
แบบ
นกสับนะครับลดนกได้นี่
ชั่น ใช่
นะครับสวยงามมากๆนะถือว่าเป็นตัวปืนที่ราคาเนี่ยประหยัด นะคะแนนเนี่ยประหยัดมากนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าเผื่อเพื่อนสมาชิกสนใจนะครับทั้ง3ตัวนะ3โมเดลนะครับนะตัวนี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่ง ก็สามารถที่จะไปเดินดูนะเดินเล่นที่วังบูรพา
ครับ
นะครับแวะผ่าน3ร้านนะครับมีร้านอะไรบ้างฮะ
ร้านปืนแสงทองร้านปืนไทยเนชั่นแนลการค้าแล้วก็ร้านปืนเนรมิตครับผม
ครับผม 3ร้านนะครับสามารถที่จะไปเดินเล่นนะครับเข้าไปก็จะเจอนะ
อ่า
พี่ประยูนนะครับสุดหล่อนะครับคนนี้นะให้บริการอยู่
ครับผม
นะครับถ้าเข้าไปที่ร้านปืน
เนรมิต
ไทยเนชั่นแนลก็จะเจอพี่ยูนเนาะ
ใช่ครับผม
ถ้าไปร้านปืนเนี่ยเราไม่เจอ
พี่ประเวศครับ
คุณประเวกนะครับโอเคก็ลองดูนะครับลองติดต่อดูนะนี่นะครับ
ปืน แสงทองร้านปืนเนรมิต
โอเคนะครับอยู่ในเครือเดียวกันนะเดี๋ยวก็รอทดสอบตัวอื่นๆต่อไป
ครับ
นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ประยูนเป็นอย่างสูงนะครับที่อนุเคราะห์ตัวปืนเรียกว่าหิ้วมาจากร้านเลย
ครับผม
นะเอามารีวิวทดสอบกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ใช่ครับ ผมครับ
ครับรอติดตามรับชมนะครับกระบอกต่อๆไปครับผม